ปลาขึ้นอย่างใหญ่ ถือเปล่าไม่ถือเข้าบ้านแล้วนะ อืม สวัสดีครับแม่ รัชนกและแม่ดาวคนสวย แม่จันทิพย์ ถึงแล้วคอนหวัน เมื่อกี้ตัดเพราะว่า กินข้าวยัง อะ มาสองตัว อยู่หน้ารถไหนเปาอ่ะ กินข้าวยัง กินข้าวยัง ไม่กินข้าวทีอ่ะ ดึกป่านนี้เราไม่กินข้าวที อ้าวลืมส่งไปรษณีย์อีกโอ้ ลืมแวะดูส่งไปรษณีย์เลย อากง
มาคนเดียวไหมเนี่ย
มาคนเดียว
น้ำมันกินด้วย หิวนั่นน่ะ
โอ้ย
อาจารย์
โอ้ย อืม อืม โอ้ย อืม อืม ใจสบายพ่อลูกถึงบ้าน
เดี๋ยวน้ำใส่มันกินดิ
เดี๋ยวเลย เดี๋ยวจะขยับรถชิดในหน่อย ให้เป่าลงก่อน เป่าตัวแสบ อ้าว ไม่เปิดประตูให้พ่อล่ะ ไอ้เปาไม่ยอมเปิดประตูให้ผมอ่ะ สวัสดีครับพี่ชาติเก็บหมาดีๆนะพรุ่งนี้ผมจะไปขโมยหมา นะ สวัสดีครับโค้ชเจมส์พรุ่งนี้เจอกัน นะ คอย คอยดีๆ ลงเต็มรถเลยอ่ะจอดเมื่อกี้เนี่ย ลงมา คอย อืม ไม่ได้พกมาเลยแม่ นี่ ไม่ได้พกมาเลยครับรถมา โอ้ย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  เออว่า ไปไม่เออเข้าบ้าน มาลืมหมดเลยแม่ อาหารยังลืมเลย รีบมา แต่ที่นี่มีอยู่ ไม่ อืม เอากง นี่ อืม อ้าวใครคิดถึงไอ้บาวบ้างไอ้บาวอยู่นี่ ไอ้บาว
โอ้แม่นี่ก็มังเนี่ย
อืม สบายใจเลยนะมึง
ครับ คนเคยเที่ยวแล้วแต่อีไหนจุกออกไปเที่ยวมันไม่ไปตรงล่ะ
อืม
ไม่ตาม
เดี๋ยวมันก็ตาม
มันเป็นแมวอะไรของมึงตาขาวที่ผาย
อืมขี้กลัวไอ้บาวอ่ะ
โอ้โห แต่ ดูดีแล้วนะ
ก็อาหารเนี่ย
เดิน ผมไม่สนใจแม่นะ
ขาตั้งกล้องก็ไม่ได้ เอามาแม่ ขยับรถก่อน
อยากรถ แล้วก็ไว้ในหนึ่งไปเลย ไว้หลังน้อย ไม่ค่อยไปไหนลูกบอก ถอยมาเลยตรงมาเลย ตรงมาเลยตรงมาตรงมาเลยตรงมาตรงมาเลยเออมาเลย เฮ้ย เฮ้ย ถอยมาอีกที่ไม่ถอยมาอีกอ่ะ ไม่ถอยมาอีกอ่ะ ถอยไปอีกที่ ผมก็ออกเข้าตรงนู้นเนี่ยถอยเข้ามาเนี่ย เยอะไปเนี่ย อยู่ห่างเลยถอยเข้ามานี่ พอละแล้วก็ออกเข้า นี่จะถอยออกมาอีกเนี่ย ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะจะกินอะไรน้ำเปล่า เปล่ากินอะไรอ่ะฮะกินอะไรวะโอ้โห กินอะไรอ่ะฮะ จะกินอะไร ฮะ ฮะฮะจะกินอะไรไปเอาอ่ะ กินละ
กินลำแข้งไงเปล่าต้องกินลำแข้ง
เออ อาหารกินอ่ะอาหารเนี่ย นั่นน่ะ โอ้โหนี่ก็กินเก่งจริงๆวะเนี่ยโอ้โหเนี่ยแดงเออทางทีก็ไม่เหลือเลย
กินเยอะกินได้อะ
กิน เก่ง จริง แต่ถ้ามีไม่ไม่ได้ใส่ ยกยกออกมาเลย เออ เนี่ยยกอยู่เนี่ย นะ ปั่น บอลมาให้ ปั่นชิดอะไรนะ เออ ยกนี่แล้วมันปากนี่ ยิงชิบหายเลย ยิงจริง แม่ยิงเลย โอ้ยจริง ประมาณ อยู่นั่นแหละเออนั่น
หิวเปล่า อ้าว
เออกิน โอ้ย
เปล่าก่อนอ่ะ
มันไปไหนหมดอ่ะ
บอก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 เปล่า
เนี่ย
พอแล้วแค่นั้นแหละเหลือเหลือเนี่ยให้พ่อมากินต่อ เหลืองาไม่กินอาหาร
มันจะไปคนเนี้ย
ไปพรุ่งนี้
อ๋อ
ไม่ไหวแล้ว
ให้ดิขับรถมาไม่ได้โอ้ ขับนอนนู่นว่าเราไม่ได้ว่า ขับรถนี่ไม่รู้ว่าจะได้นะ
หนักมากผมอ่ะ
นี่ พอมันไม่ได้จะเป็นหมา
ไม่มีใครเข้ามาอะไร อืม โอเครู้เรื่อง โอ้ย ถึงบ้านครับเรียบร้อยเสียที <laughs> นอนซะลูกเดี๋ยวส่งแบง เม็ดวิตามินไว้รอที่นครเมืองตากนะครับ กลับเมืองตากก็ได้กินนะ ลืมอะไรหรือคะ มาเรามาสามัคคีชุมนุมกัน ลืม ลืมอาหารแม่ ลืมเอาอาหารมา ดีที่นครสวรรค์มีอยู่ นี่บ่าวไอ้บ่าว
ไม่ดูไม่ยกไว้เนี่ย
บ่าว
โอ้โหสบายนอน
แล้วรอไม่เอาผ้าใส่ให้มัน
กับดูนะมัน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 นึกนอนก็นอนนอนนี่มันก็นอน
อ๋อ
เออมันมันนอนทั้งสองที่ มันก็ไปนอนด้วยผ้า
เออ
ทีมันก็นั่นไปนอนผ้า
รู้เรื่อง
ทุกอื่นมันบางทีมันก็นอนกระบังทีมันนอนนู่นเอ๊ะมันไปไหนวะนอนอยู่นี่นอน ที่นี่นะขนมนะ
อืมดูว่ามีอะไรกินบ้างเนี่ย
ก็มี
โอเค
แกแกงไอ้ ข้อหรือไม่มีแล้ว
รอเดี๋ยวจะดูเอง เดี๋ยวดูข่าวดูหนังดูหนังด้วย ครับมีครับนครสวรรค์มีลงไว้อยู่เนี่ย นครสวรรค์หนาวไหมอ่ะไม่หนาวเลยร้อน <laughs> แต่ขับรถมาหนาว ขับรถมาหนาว ถึง ถึงนครสวรรค์จะหนาวยังไงแต่เมื่อมีคนให้กอดก็เท่านั้นเนี่ยบ้านนี้เจ้าบ่าวเป็นเจ้าถิ่นใช่แม่ <laughs> ทิ้งไว้เรื่อยเปื่อยแต่ละตัว อ้าวเชิญรับประทานอาหารครับ เดี๋ยวถอดเสื้อก่อน ฝนตกบ้างไหมเนี่ย เออ เปล่ากลัวพรมมันเปียกไงไว้บนเนี่ยหนักยกไม่ไหว
โอ้
นะยังใจดีเหมือนเดิม
จะลงไหม
<laughs> ไม่ลงหนักอุ้ย เดี๋ยวคุย
จะลงไม่ได้คุย
ไม่ต้องยก พี่คุณกับน้องท่านยิงโทรมาโอเคแม่เดี๋ยวแค่นี้ก่อนเนาะ